สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยครับ ก็คลิปนี้ มีพระสมเด็จหลวงพ่อแพครับ มานำเสนออีกแล้ว เป็นพระสมเด็จเนื้อโลหะครับ หรือเนื้อทองผสมนะครับ เป็นสมเด็จหล่อครับ รุ่น3ครับ ปี 2506 ครับ ด้านหลังยันจะใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็ ก่อน ชมคลิปครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ <coughs> ก็มาดูกันนะครับ ก็พอดีได้มา2องค์ครับ ก็เอามาเทียบให้ชมกันเลยครับ ลักษณะพระนะครับ นี่ครับ ผิวพระ เป็นธรรมชาตินะครับ แท้ดูง่ายครับ แบบนี้ครับ ดูระหว่างซุ้มนะครับ ทั้งสององค์นะครับ เป็นซุ้มครอบแก้ว ซุ้มต้องตึงๆนะครับ แบบนี้ครับ ร่องน้ำครับ ดูร่องน้ำทั้งสองข้างนะครับ ก็ค่อนข้างจะเท่ากันครับ แล้วก็ ด้านบน กับด้านล่างนะครับ นี่ครับ ต้องมี ด้านหลังครับ เป็นยัน ใหญ่นะครับ ยันใหญ่ครับ จดจำไว้เลยครับ ยันใหญ่คือรุ่น3ครับ ปี 2506 นี่ครับ ยันต้องใหญ่ๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนในคลิปครับ เป็น ยันเล็ก ปี 2503 ครับ รุ่น2ครับ แต่นี่คือ ยันใหญ่ ปี 2506 รุ่น3ก็เดี๋ยว จะลงกล้องให้ดูนะครับ แดงแป๊ดแบบนี้ครับ พระสวยเดิมครับ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่เดี๋ยวผมขอปรับมุมกล้องหน่อย โอเค ชัดแล้วครับ นี่เห็นไหมครับ พวกคราบเบ้าพวกนี้ครับ ติด เดิมๆครับ นี่ครับร่องบัวครับ ดูตรงร่องบัวนะครับ ต้องคมๆแบบนี้ครับ เป็นพระหล่อนะครับ แท้ดูง่ายครับ ร่องยันเห็นไหมครับ ยังมีหยักใยอะไรเต็มๆเลยแล้วเดิมมากๆครับ ทั้งสององค์นี้ครับ เห็นพวกนี้คือรอยตะไบนะครับ เดี๋ยวมาดูอีกองค์ครับ นี่ แดงๆแป๊ดๆแบบนี้ครับ เห็นไหมครับร่องบัว คมๆแบบนี้เหมือนกันครับ ก็จะมีฐานแซม เหมือนกันกับองค์กรครับ เห็นคลิปนี้แล้ว ไม่ต้องไปหากล้องไม่ต้องไปเดินสนามพระไม่ต้องหาส่องครับดูแบบนี้ก็ได้ความรู้ครับนี่เห็นไหมครับรอยตะไบครับที่ผมบอกนี่ต้องมีครับ ก็เดี๋ยวมา ให้ดูขอบด้านข้างครับ พระต้อง บางๆนะครับแบบนี้ครับ เห็นไหมครับบางแล้วก็ เป็นธรรมชาติครับ ก็เป็นพระสมเด็จ รุ่น3ครับ ปี2506ครับก็ วันนี้ก็เอามารีวิวให้ชมแล้วก็บอก ลักษณะของพระนะครับ ว่า วิธีพิจารณาดูเป็นแบบไหน ยังไงครับก็นี่ครับฐานบัวต้องคมๆครับ นี่ทั้งสองข้างครับ นี่โอเคดูแบบนี้ธรรมชาติดีครับนี่ครับฐานบัวต้องคมๆครับ มีฐานแซม นะครับ แล้วก็ขาโต๊ะนี่ เห็นไหมครับขาโต๊ะต้องมีนะครับ ผิวพระก็ต้องตึงๆครับ นี่ครับลองดูด้านหลังนะครับ ตึงๆครับ แบบนี้ครับ ก็ มีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ ทุกๆคลิปทุกๆวิดีโอที่ผม เคยนำเสนอไว้ครับ สอนไว้ก็ ท่านใดอยากจะออกหรืออยากจะแบ่งปันก็ สามารถส่งมาขายผมได้ครับ ผมยินดีรับเช่าและให้คำปรึกษานะครับ ก็วันนี้ ก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับ